เคล็ดลับอันทรงพลังสร้างความผูกพันกับลูกค้า การสร้างความผูกพันกับลูกค้าหมายถึง การสร้างความเชื่อมั่นหรือการสร้างประสบการณ์ที่ดีต่อแบรนด์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างลูกค้ากับแบรนด์บริษัท เพื่อให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในแบรนด์ของเรา และยิ่งเสริมแบรนด์ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างกิจกรรมให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับแบรนด์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้ ความผูกพันเกิดขึ้นมาจากการสร้างประสบการณ์ให้แก่ลูกค้า โดยเฉพาะการพยายามสร้างประสบการณ์ด้านอารมณ์ให้แก่ลูกค้าผ่านกิจกรรม หรือด้านต่างๆให้แก่ลูกค้าได้สัมผัสนั้น ลูกค้าจะมีความผูกพันเกิดขึ้นผ่านสองระดับคือ หนึ่ง ระดับสิ่งแวดล้อม และ สอง ระดับส่วนบุคคล เช่น การมีส่วนร่วมกับแบรนด์อย่างสม่ำเสมอผ่านกิจกรรมต่างๆของแบรนด์ที่จัดขึ้น ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเกิดประสบการณ์ร่วมกับแบรนด์มากขึ้น และก่อให้เกิดความผูกพันตามมา เคล็ดลับในการสร้างความผูกพัน ยกตัวอย่างเช่น แบรนด์โตโยต้า หนึ่ง การตอบสนองความคาดหวังของลูกค้า การสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้ากำลังมองหา และจะทำอย่างไร เพื่อพัฒนาสินค้าหรือบริการ รวมถึงบริการด้านต่างๆ ให้ลูกค้ารู้สึกดีกับธุรกิจ ไม่ใช่แค่การขายสินค้าและถือว่าจบ เพราะกระบวนการหลังจากนั้นก็นับว่าสำคัญไม่แพ้การปิดการขาย เช่น โตโยต้าแคร์ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้าโตโยต้า ที่มีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเร่งด่วน การยกรถไปยังศูนย์ที่ใกล้ที่สุด และบริการเติมน้ำมันฉุกเฉินเพื่อให้ลูกค้าไปถึงปั๊มที่ใกล้ที่สุด และสิทธิประโยชน์สำหรับตัวรถและผู้ขับขี่ด้านอื่นๆ อีกมาก สอง การนำระบบ ซี อาร์ เอ็ม มาใช้ ช่วยให้ธุรกิจคุณสามารถบริหารจัดการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ซึ่งระบบ ซี อาร์ เอ็ม นั้น สามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เลือกแคมเปญทางการตลาดได้ การติดตามกิจกรรมทางการขายได้ ทั้งกระบวนการ เช่น โครงการแข่งแรลลี่ หรือโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม สาม มอบประสบการณ์แบบเฉพาะบุคคล หนึ่งในวิธีสร้างประสบการณ์และความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้า คือการสร้างให้ลูกค้ารู้สึกเป็นคนพิเศษไม่เหมือนคนอื่นๆ ด้วยการทำ Personalized Marketing หรือการทำการตลาดแบบเฉพาะบุคคล การมอบสิทธิพิเศษในงานวันเกิด การส่งมอบข้อมูลที่ลูกค้าต้องการและคาดหวังว่าจะได้รับ นำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาที่ลูกค้าสนใจ หรือการเชิญลูกค้ามาร่วมงานอีเวนต์ สี่ การทำสื่อโฆษณา ในยุคปัจจุบันที่ผู้บริโภคมีทางเลือกมากและการแข่งขันของตลาดสูงขึ้น การทำโฆษณาเพื่อตอกย้ำความสำคัญของแบรนด์ให้กับลูกค้าเก่าในคอนเซปต์ครบรอบ โดยเน้นความผูกพันและน่าเชื่อถือเป็นจุดแข็ง เพื่อคอยเตือนความทรงจำถึงประสบการณ์เกี่ยวกับแบรนด์ที่ผ่านมา ว่าลูกค้ามีความผูกพันกับแบรนด์อย่างไร แคมเปญ ห้าสิบ ปีของโตโยต้า เป็นสื่อที่แสดงถึงความผูกพันอย่างยาวนานกับผู้บริโภค ให้เกิดความเชื่อถือและเชื่อมั่นในประสบการณ์ที่ผ่านมา และนำมาสู่การซื้อซ้ำและเพิ่มยอดขายได้
กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอและจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ